ชีวิตคือสิ่งมหัศจรรย์ มนุษย์ได้ใช้ช่วงเวลาชีวิตของแต่ละคนนั้น เพื่อค้นหาเป้าหมายของการดำรงอยู่ของชีวิต สุขภาพเป็นปัจจัยสำคัญที่กำหนดให้ช่วงชีวิตของมนุษย์แต่ละคนแตกต่างกันไป เครื่องมือทางการแพทย์มากมายถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อใช้ประคับประคองสุขภาพของมนุษย์ให้แข็งแรง โดยมุ่งหวังที่จะทำให้ช่วงชีวิตของมนุษย์แต่ละคน ยาวนานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ กลุ่มธุรกิจ Medical and Healthcare จึงมีบทบาทสำคัญต่อชีวิตมนุษย์ทุกคน และกว่า สามสิบหก ปีบนเส้นทางธุรกิจ Medical and Healthcare ของ พี เอ็น Products นครสวรรค์ ได้เป็นสิ่งยืนยันถึงความมุ่งมั่นในธุรกิจ และซื่อสัตย์ต่อพันธมิตรทางการค้ามาอย่างยาวนาน พี เอ็น Products นครสวรรค์ยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านเทคโนโลยีเพื่อสุขภาพ และคัดสรรสินค้าจากแหล่งผลิตที่มีมาตรฐาน เพื่อเป็นเครื่องมือช่วยในการดูแลสุขภาพของทุกท่านให้ดีขึ้น พี เอ็น Products นครสวรรค์มีความพร้อมที่จะให้บริการทุกท่าน ด้วยระบบบริหารงานคุณภาพมาตรฐานสากล ISO เก้าพันหนึ่ง และมีมากถึง สาม สาขา เพื่อรองรับทุกความต้องการของสินค้ากลุ่ม Medical and Healthcare และเพื่อคุณภาพสินค้าและการบริการที่ดีกว่า พี เอ็น Products นครสวรรค์จึงมุ่งมั่นพัฒนาระบบบริหารงาน เพื่อรองรับมาตรฐานการบริหารคุณภาพสากล ISO หนึ่งสามสี่แปดห้า จึงมั่นใจได้ว่า ท่านจะได้รับสินค้าและบริการที่ตรงเวลา และมีคุณภาพสูงสุดจนถึงมือท่านอย่างแน่นอน นอกจากการบริหารงานและการบริการที่ได้มาตรฐานสากลแล้ว พี เอ็น Products นครสวรรค์ ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการดูแลสุขภาพของสังคม ผ่านการบริจาคเครื่องมือทางการแพทย์ที่จำเป็นให้กับหน่วยงานที่ขาดแคลน เพื่อมุ่งหวังให้ทุกท่านได้ใช้ช่วงเวลาของชีวิตอย่างมีคุณภาพมากที่สุด